วันนี้ครับเราจะพามาพบกับพี่โจฮาวายลอดกับแนวทางการแต่งรถ Custom Vintage HotRod ครับ จะมันขนาดไหนในสไตล์อเมริกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่โจฮาวายครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับ พี่ตูนอเมริกัน ไม่ผิดนะครับ อเมริกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอเมริกันคืออะไรทำไมถึงต้องเป็นอเมริกันอ่ะตอนนี้เรามาคุยกับพี่โจก่อนอันดับแรกกับฮาวายหลอด พี่โจทำอะไรครับ ตอนนี้ที่อู่
ทำ vintage custom hot rod คือรถhot rod สายพันธุ์แบบโบราณ
ครับ
จะใช้เครื่องแบบอเมริกันแท้ๆลง คำจำกัดความของ hot rod เนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเป็น standard คือรถพวกเนี้ยมันจับต้องคือเอาล้อใหญ่หลังล้อเล็กหน้าจะเอา option ของรถปีนี้มาใส่ปีนั้นถ้าเกิดมัน matching กันใส่มันก็ลงตัวก็คือ hot rod เหมือนกันคือเป็นความเป็น custom คือไม่จำเป็นต้องเอาอะไรที่แบบเดิมๆมาใส่เราปรุงแต่งให้มันสนุก
ฉีกแนวไป
ใช่
ทำให้เป็นสไตล์ของเรา
มันเป็น art ที่เคลื่อนที่ได้
ครับ อือฮึ
อ่าฮะ
แล้วสามารถขับใช้งานจริงได้ไหมพี่
ใช้งานจริงได้ในถนนเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะลำบากนิดนึงแต่ถ้าเกิดผมอยู่บ้านนอกเงี้ยมันสนุกระยะ200โลหรือ100โลอ่ะขับไปไหนไปกินเหล้ากับเพื่อนอะไรพวกเนี้ยมันสนุกมันเหมือนขับแบบ รถโบราณนะครับเล่นๆใช่วิ่งวิ่งได้ปกติอะครับ
โอ้ก็คือสามารถเอาขับไปวิ่งได้ ต่างจังหวัดวิ่งได้เลย
ใช่แต่คุณจะจ่ายค่าน้ำมันไหวหรือเปล่าเพราะเครื่องมัน 5,700 ซีซี300กว่าม้า
อืม
<laughs> ประมาณนี้
คือเรียกว่าการแต่งรถแนวเนี้ยแนว hot rod เนี่ยไม่ hot rod อเมริกันเนี่ยคือ
อือหือ
ไม่มี ขีดจำกัดอะไร
ไม่มีขีดจำกัดอะไรเลย
ใช่ไหมฮะ สามารถเอารถเข้ามาแล้ว บอกพี่โจได้เลยว่าผมอยากได้รถแนวนี้แนวนี้เลือกได้เลย
อ่าต้องคุยคอนเซปต์กันก่อนว่าเอ้ยผมอยากได้แนวทหารนะอยากได้แนว beach นะอยากได้แบบแม่งหลุดหลุดหน่อยเอาโอกาสหน่อยคือแบบได้ทุกอารมณ์
อ่า
แต่ต้องดู body รถด้วยนะว่ามัน matching ในการใส่
ครับ
option ในพวกนี้หรือเปล่าแบบคันเนี้ยผมทำออกเป็นแนว
อืม
woody rod คือแนว beach ชายหาดหลังคาต้องเป็นไม้ไปเปลือยแล้ว paint ดอกไม้เข้าไปให้มันสีสันแบบว่าถ้าเกิดอยู่ในทะเลเนี่ยมันหน้าร้อนมันสดใสดีอ่ะ
ครับ และอะไหล่ที่เลือกใช้เข้าไปอะพี่
อือฮึ
มันเขาว่าปีส่วนมากในปีลึกมากเลย
ไม่จำเป็นนะฮะจริงๆแล้วของบ้านเราก็ทำใช้ได้
ครับ
ไฟบางทีผมซื้อแบบมันก็ไม่แพงมาก200 300บางทีผมก็ซื้อเป็นหมื่น
อือฮึ
แต่เครื่องเนี่ยผมจะเน้นแบบขอของแต่งให้มันตรงรุ่นตรงปีหน่อยเพราะ เขาเรียกว่ากำลังของเครื่องอะไรพวกนี้มันจำเป็นมาก
ครับ
อ่าฮะพวก scoop skirt อะไรเนี่ยมันดู matching กัน
อื
อ่าฮะถ้าเกิดเราไปตีเองอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้มันก็จะไม่สวยอือฮึ
ม ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่
อือฮึ
ดูแปลกตาดูมันและในเรื่องของสีสันนะพี่
อือฮึ
เรื่องการ paint สี
คืออันเนี้ยมันเป็นงานมือหมดเลย
ครับ
คือผมใช้สีกึ่งด้านกึ่งเงาในการทำรถพวกเนี้ย
อันนี้ก็เป็น custom แล้วแต่ลูกค้าเลือก
custom เลยใช่ครับใช่ครับอันนี้บรรยากาศมันจะออกเป็นทะเลเป็น deep ของ blue deep เป็นสีแบบว่าน้ำเงินแบบมีหลายน้ำหนักเข้าไปเล่นแล้วใส่ดอกชบาเนี่ยคือผมตัวผมว่า
อือฮึ
concept อันเนี้ยคือผมเป็น ฮาวายอยู่แล้วผมชอบฮาวายอยู่แล้วผมก็ใส่ดอกไม้มันเหมือนแบบว่า
ครับ
โชว์ความเป็นตัวของผมด้วย
ความเป็นตัวตนของเรา
ใช่
และคันเหลืองนี่คันข้างๆเรานี่
อันนี้ผมทำมาคืออารมณ์แบบว่าแนว truck ตั้งชื่อตามลูกชายผมคือ Good Morning ลูกผมช่าง
Morning
Morning
อ่า
ใช่แล้วเป็น baby truck ที่หัวใหญ่ๆ คอนเซ็ปต์ของมันคือ do what you love ทำในสิ่งที่รัก
อ
มันืก็ดูแบบเฮ้ย
ม
อยากจะทำรถที่แบบมันท้าทายอ่ะแม่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่เคยทำก็ลองทำดู
แต่สวยนะคันนี้ดูมันมาก
มันมากครับ
ในส่วนของสีด้วยโอ้หลายๆอย่างผมว่า
หน้ามันถึกมาก
ใช่ คือคันนี้เนี่ยได้แต่คือแปลงจากหัวคือเอาหัวไว้อย่างเดียวพูดง่ายๆ
ใช่ครับนอกนั้น
ใช่ไหมครับ
custom หมดเลย
ก็คืองานสร้างหมดเลย
ใช่
เป็นส่วนของงานสร้างนะครับก็คืออยากได้แบบไหนเนี่ยคือสั่งได้
สั่งได้มาคุยรายละเอียดต้องทุกอย่างต้องคุย
ทุกรูปแบบ
concept กันก่อนว่าเอ้ยมันจะจูนกันได้ไหม ตรงกันได้ไหมความที่มันจะเป็นไปได้อะมันมีไหมไม่ใช่คุณจะเอาแบบนี้อยากดังอวกาศเงี้ยมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
ก็คือมันต้องเป็นไปได้นะ
ใช่ต้องเป็นไปได้ครับ
มันต้องไปด้วยกันได้
ใช่ครับมันไปด้วยกันได้ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวถามนิดนึงพี่ผมเข้ามาดูพี่โจทำบ้านทำอะไรสวยงามอย่างนี้นี่ทำรถแนวนี้นี่ปกติอาชีพหลักทำอะไรพี่
ก็ทำนำเข้าส่งออก
ครับ
แล้วก็ทำเส้นด้ายทำไหมพรมอยู่
อืม
ทำเส้นด้าย
แต่ก็ชอบงานรถ
ใช่ใช่นี่เหมือนงานอดิเรกแต่ตอนนี้ไม่อดิเรกนะ
ไม่อดิเรกนะ
<laughs> คือเป็นเรื่องเป็นราวมากเลย
<laughs> ไม่อดิเรก เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหนึ่งท่านนะครับกับพี่ตูนอเมริกันพี่ตูนครับ present ตัวเองหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมตูนเมกันครับผม ก็เล่นรถเมกันมาปีนี้ก็10 ปีพอดีแล้วก็กลุ่มปีนี้ก็ครบ10 ปีของอเมริกันพอดีครับ
ครับ สไตล์การทำของพี่ตูน
ก็ผมจะทำรถที่เป็นแนวใช้งานจริง
ครับ
แล้วก็ กลางๆดิบๆครับแต่กินได้
ดิบ แต่นะ
อ่านี่แหละ
คือดิบดิบนะครับงานดิบแต่ไม่ใช่ดิบแล้วกินไม่ได้นะดิบแล้วกินได้ดิบแล้วกินได้คืออะไรดิบแล้วกินได้ก็คือ ทำรถออกมาเนี่ยให้มันดูแบบว่าคือถ้ามองแล้วเนี่ยเหมือน ขับใช้งานไม่ได้แต่จริงๆแล้วใช้งานได้สวยงามดูมัน
<laughs> ใช้งานได้จริงด้วยแล้ว
ความเป็นอเมริกันของพี่ตูนนี่คืออะไรครับ
ความเป็นอเมริกันเนี่ยจริงๆแล้วอเมริกันเนี่ยมัน มันเป็นจิตใต้สำนึกของเราที่เราเกิดขึ้นมาก็คือเราแม่งลูกหลานชาวนาแล้ว
ครับ
เราอยากจะมีรถอเมริกันหล่อๆ เท้าความมาเมื่อ10 ปีที่แล้วโอ้โหพวกพี่ๆเขาขับกันมัสแตงขับ
ครับ
muscle car ขับ อาปาเช่ truck เราอยากมีแต่ ด้วยเพิ่งเรียนจบหน้าที่การงานเพิ่งเริ่มทำเก็บน้อยพอได้ซื้อซากมาทำเล่นกัน แต่สวยไม่ได้เหมือนพี่ๆเขาเราก็เอาแม่งกังเนี่ยแหละ
ก็เป็นตามสไตล์ของเราเป็นคอนเซปต์เลย
คอนเซ็ปต์ คอนเซ็ปต์ใช่ครับเป็นคอนเซ็ปต์เลยแล้วก็กังจากนั้นจนถึงวันนี้ครับ
ก็เลยเป็นชื่อจากวันนั้นจนถึงวันนี้
แล้วตลอดไป
แล้วตลอดไปเลยเป็นสไตล์ของเราเลย
คนนี้ตำนานมาก
เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ
ตำนานมากครับผมบอกได้เลย
กับรถอเมริกันนะครับนะครับ
ถ้าเกิดใครเล่นรถอเมริกันไม่รู้จักตูนอเมริกันนะแม่งไม่ลึกพอ <laughs> ไม่ลึกพอผมบอกตามตรง
นี่ผมว่าถือว่าเข้ามาขอความรู้จากพี่ตูนกับพี่โจครับ
เดินทางมาทั่วประเทศไทยแล้วผมการันตีครับ
ใช้รถเมกันเก่าๆเนี่ยนะครับ
ขับไปไหนมาบ้างพี่ที่ว่าไกลที่สุดเลยอะ
ผมเลาะตะเข็บชายแดนทุกปีผมจะ10 วันค่ำไหนนอนนั่น ปีที่แล้วผมกรุงเทพเชียงใหม่ ปลายแม่ฮ่องสอนปางอุ๋งแล้วข้ามไปลัดฉานดอยใจแรง
โอ้
เลาะกลับมาแม่เสลียงศพเมยสารวิน ลงมาแก่งก้อแล้วก็ยิงกลับกรุงเทพบ้านเราครับ
ไม่ต้องบอกครับว่าใช้งานจริงได้หรือเปล่า
ขึ้นเขาลงห้วย
ไม่ต้องบอกนะครับ
ได้หมด
กับการที่พี่ตูนเนี่ยขับทัวร์เนี่ยแต่ละที่เนี่ย ก็ไม่ต้องใครเข้ามาไม่ต้องถามนะว่าผมจะขับใช้งานได้ไหม
Story แกเยอะด้วย
ปีนี้อีกหนึ่ง story เลาะโขงบ้างปีนี้ขึ้นเชียงใหม่เชียงรายพะเยา
ปีนี้
แพร่น่านอุตรดิตถ์พิโลกแล้วเลาะลงปีนี้ครับ10 วัน10 คืน
โอ้
เหมือนเดิม
เรียกว่ารถ standard ออกศูนย์ใช้งานบ้านเรานี่ต้องอาย <laughs> ไม่ธรรมดาจริงครับคนนี้แต่ไม่ธรรมดาจริงเราไปถามพี่ตูนหน่อยพี่ตูนทำอาชีพอะไรครับขอถามหน่อย
หน้าที่การงานจริงๆเลยของผมก็คือผมเป็นพนักงานการบินไทยครับตอนนี้ประจำอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ ผมอยู่แผนกเคลื่อนย้ายอากาศยานครับผม
อ๋อ คือขับรถลากเครื่องบินว่างั้นเข้าใจกันง่ายๆนี่ครับดูหน้าไว้
ใช่ครับผมใช่ครับ
ที่เห็นขับรถลากเครื่องบินนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาเด็ก ที่ไหนมาลากได้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับต้องมี license มีอะไรใช่ไหมพี่
ใช่ครับมีลายเส้น
คือเรารู้กันแค่นี้กันว่านี่แหละครับการขับรถลากเครื่องบินเนี่ย ไม่ใช่ว่าใครจะขับได้นะ ต้องมี license ต้องเป็นต้องสอบนะครับเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันมีความกว้างมีความใหญ่มาก
ใช่ครับสำหรับผู้ชมทุกท่านที่เครื่องบินถอยหลังนั่นแหละคือผม
อ๋อคนนี้นี่เอง
<laughs> ถอยหลังออกไปตั้งบนแท็กซี่เวย์
จริงๆเครื่องบินไม่ได้มีเครื่องบินไม่มีเกียร์ถอยหลังใช่ไหม
ไม่มี ใช่ครับผมใช่ครับผม
ก็พี่ตูนนี่เองใช่ไหมพามันถอย
ครับผม
<laughs> แต่เนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งอู่นะครับเป็นอีกหนึ่งรูปแบบแนวทางการปรับแต่งรถนะครับสไตล์อเมริกันนะครับถึกๆมันๆสนุกสนุกครับต้องมาที่นี่เลยครับ ฮาวายลอตนะครับแล้วก็พี่ตูนอเมริกันนะครับโอเควันนี้ก็เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันดีกว่าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับไงวันนี้ก็รบกวนเวลาพี่ตูนและพี่โจเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่
ครับ
เดี๋ยวให้พี่โจฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดต่อหน่อยครับพี่
ดูในเพจได้เลยนะครับ Hawaii Rod ครับ ครับผม
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมพี่
มีครับผม0918010177 ครับ
ครับ
นี่ครับ
นี่เลย ครับ
Mad is my way of life
คืออะไรพี่
คือความบ้าคือวิถีชีวิตของฉัน
นี่ครับสไตล์มันๆครับของพวกเขาครับอีกหนึ่งท่านครับพี่ตูนครับฝากหน่อยครับ
ของพวกผมนะอเมริกันจะติดต่อกันทาง Facebook แล้วกันครับ มีเพจอเมริกันอยู่ครับ ติดต่อกันที่นั่น แล้วก็ถ้าแยกย่อยก็ Facebook ผมตูนภาษาไทยนะครับ อเมริกัน ก็ฝากไว้อีกหนึ่งงาน ปีนี้ครบ 10 ปีของกลุ่มผมอเมริกัน จะจัดงานวันที่ 28 ธันวาคมนะครับ ที่ ฝั่งเขาใหญ่นะครับ ทางขึ้นเขาใหญ่ฝั่งปากช่อง
ครับ
กมที่ 21 ครับ เจอกันมันแน่นอนรวมรถอเมริกัน custom ทุกอย่าง แล้วไปดูในงานว่าพวกเราอเมริกันสนุกแค่ไหนครับผม
ฝากด้วยนะครับเรา
เชิญเชิญครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
สามารถไปกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบการปรับแต่งแนวนี้ครับรถอเมริกันมันๆกับสไตล์ของอเมริกันและฮาวายลอต โอเคเทปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับไปขับรถเล่นด้าน
ไป